ข้อความด่วนจากจักรวาล เรามาดูกันค่ะ เพนโลป คุณกำลังรอใครบางคนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนว่าจะรอมานานอยู่แล้วด้วยนะคะ คนที่อาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณ คนที่เคยไปมาหาสู่กัน หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ไกลข้ามน้ำข้ามทะเลแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ขาดการติดต่อกันไปนะคะ ไซชี ไพ่ออกมาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความต่างกันมากนะคะ มีความแตกต่างกันในหลายๆด้าน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรับรู้ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเก็บซ่อนไว้นะคะ รู้กันเพียงแค่สองคนเท่านั้น และแน่นอนในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมของความรักนะคะ มันจะต้องผ่านการรอคอย ที่ต้องใช้เวลาก่อนที่มันจะได้รียูเนียนกลับมานะคะ ต้องมีการแยกกันจาก ต้องมีความห่างไกล สุดท้ายนะคะ เมื่อคุณผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ คุณจะได้ครองคู่กัน นี่คือสิ่งที่จักรวาลจะบอกเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันไม่ง่ายนะคะ มัน มันเหมือนต้องมีบททดสอบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราอาจจะต้องเจอนะคะ เจอกับความห่างไกล เจอกับการพรากจาก ต้องมีบททดสอบในการรอคอยนะคะ ต้อง ต้องผ่านความเจ็บปวดก่อน ถึงจะได้ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ และแน่นอนค่ะ ใต้สำรับเป็นมิทิสนะคะ มิทิส เป็นความลับที่ ที่ต้องเก็บจริงๆนั่นแหละนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คนหนึ่งต้องเสียสละค่อนข้างมากนะคะ ให้กับอีกคนหนึ่งเนาะ อืม เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่จักรวาลบอกออกมาด่วนๆนะคะ